อยากถามว่าทำไมถึงตัดสินใจซื้อรถยนต์ Porsche กับทาง เอ เอ เอส Auto Service
แน่นอนฮะคำว่า Authorized Dealer นี่สำคัญมากครับผู้แทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย
ผมว่า เอ เอ เอส เป็นครอบครัวที่อบอุ่นฮะพอได้มาเป็นลูกค้าอะไรเงี้ยครับเขาดูแลดีเหมือนครอบครัวจริงๆ ดีมากๆ
เราเริ่มตั้งแต่คันแรกคือเราใช้ Cayenne ใช้มันนานพอสมควร คันที่ สอง ก็เป็น nine one one เพราะว่าเราติดใจทั้งบริการ เมื่อไหร่ที่รถมีปัญหาอะไรปั๊บเนี่ยฮะแนะนำตลอดหมด พอมาถึงคันนี้ก็เลยคิดว่าต้องใช้อยู่แล้วที่นี่
ซื้อกับ เอ เอ เอส เนี่ยเพราะว่ามีความมั่นใจ twenty-four hour service เนี่ยเคยเคยมาแล้วที่แบบยางแตกบนทางด่วน เอ เอ เอส ก็จัดคนเอารถมารับเรา peace of mind น่ะมีรถมาเปลี่ยนให้ แล้วก็เอารถเราเข้าศูนย์ รู้สึกเราเรา worry free รู้สึกว่าตรงนี้แหละที่เราแบบมีความมั่นใจกับทางศูนย์บริการแล้วก็ทาง เอ เอ เอส ด้วย
ก็หนึ่งเป็น authorized dealer นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบ service after sale service อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ความ availability ด้วย ก็เลยเลือกที่จะซื้อกับ เอ เอ เอส เพราะว่าสบายใจกว่า
การบริการหลังการขายก็ดีมาก แล้วก็การจัดกิจกรรมแบบนี้ก็มีประโยชน์มาก ๆ แล้วก็แน่นอนรถทุกคันผ่านการตรวจผ่านการรับรองการบริการก็ดีมาก ๆ เลยฮะ
โน้ตฮาวของ เอ เอ เอส เนี่ยมันถึงกว่านะครับ แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือปัญหาต่างๆเนี่ยมัน attack ได้ดีกว่า ตอบสั้นๆเลยว่าเยี่ยมมาก
รถอะราคามันมันค่อนข้างแพงอะค่ะ เราก็ควรจะซื้อกับผู้นำที่เป็นผู้นำอย่างเป็นทางการมากกว่า
ซื้อ เอ เอ เอส เพราะว่าอยากจะซื้อกับบริษัทที่เป็นตัวแทนนำเข้าอย่างจริง ๆ แล้วก็มั่นใจว่า เอ เอ เอส เนี่ยสามารถมี Service After Sale ได้ดี
อยากจะแนะนำว่าอยากได้รถดี รถที่ว่าเลือก option อะไรเองได้มา เอ เอ เอส คุ้มกว่าครับ เราได้อะไรในสิ่งที่เราเราต้องการ เราสามารถบิวรถของเราเป็นตัวเราเองได้หมด
happy มากที่ได้มาร่วมกับครอบครัว เอ เอ เอส แล้วก็มีกิจกรรมที่มันสนุกแบบนี้แล้วก็ เอ เอ เอส เข้าใจดีว่าคนที่ซื้อรถไปคือคนที่รักรถอะเนาะเขาก็ได้มาทำกิจกรรมที่มันเกี่ยวข้องกับรถตัวเอง
รู้สึกว่าเออเราเราซื้อรถเราก็อยากมางานที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับรถเนาะได้ขับรถตัวเองอยู่ใน track ลองขับรถในสไตล์ที่เราไม่เคยขับมาก่อนอะไรเงี้ยครับซึ่งอันเนี้ยผมว่าดี
อีเวนต์แบบนี้จริง ๆ ไม่เคยนึกว่าจะมีด้วยซ้ำไปจัดขึ้นมาแบบนี้นี่ก็ทำให้ลูกค้ายิ่งประทับใจมากขึ้น คิดว่าคันต่อไปถ้าจะซื้อก็คงซื้อกับ เอ เอ เอส นะฮะ